น้าสาวยืนยันไม่มีใครรู้อิคคิวพกปืนพร้อมจะเยียวยาครอบครัวจีจี้ทุกอย่าง จากกรณีข่าวเศร้าจีจี้สุพิชชาเน็ตไอดอลเจ้าของเพจเรื่องของจี้พบเป็นศพถูกยิงเสียชีวิตพร้อม อิคคิวนตท.ภูมิพัฒน์ชัยวนิชยาเหล่าทบ ประธานรุ่นเตรียมทหารปี 2ที่คอนโดแห่งหนึ่งในส่วนของร่างของอิคคิวถูกนำจากแผนกนิติเวช โรงพยาบาลรามาธิบดีมาบำเพ็ญกุศลที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยญาติขอความร่วมมือกับทางผู้สื่อข่าวว่าในส่วนของพิธีวันนี้ขอเป็นการภายใน ไม่อนุญาตให้ทีมข่าวเข้าไปภายในศาลาโดยต่อมาน้าสาวของอิคคิวซึ่งเป็นทนายความให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า ครอบครัวยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพราะเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากจากการสูญเสียของทั้งสองครอบครัว โดยทางครอบครัวขอโทษครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วขอโทษสังคมพร้อมจะเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวของ น้องจีจี้ทุกอย่างอีกทั้งยังขอยืนยันว่าไม่มีใครรู้ว่าอิคคิวพกปืนออกไปด้วยหากรู้ก็จะห้ามปรามและไม่ยอมแน่นอน ไม่ได้สนับสนุนให้อิคคิวใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงแต่บางครั้งก็ห้ามไม่ได้ และขณะที่เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันนั้นก็ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านด้วย ทั้งนี้แม่ของอิคคิวจะแถลงในเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้